ดูคะวันนี้วันตรุษจีนเราจะเอาอั่งเปาไปให้ใครบ้างดีคะ กระดูกหนูเอาอั่งเปาได้ไหมคะ เอาเปล่าถ้าหนูจะเอาอั่งเปาหนูต้องจุ๊บมามีก่อน ตรุษจีนนี้นัทต้องเอาอั่งเปาไปให้ใครบ้าง อุ้ยผมมันตรุษจีนปังมากหนีห่าวมากค่ะมามและเนื่องในตรุษจีนนะคะทาดา จริงๆอยู่อีซีนี้ฮอกใช้ค่ะมาม
ขอบคุณมากขอให้นัทเฮงๆนะ
อ๋อพี่ต่อไปอีกหนึ่งคนที่ทำผมให้นิสาทุกวันปีหนึ่งมี365วันก็คือทำแล้ว360วันแต่เดี๋ยวมาดูว่าคนต่อไปเนี่ยจะได้เป็นอะไรและเป็นใครนะคะ
ปีนี้เฮงเฮงรวยรับทรัพย์เป็นพันพันล้าน
โอ้โหเอาไปเก็บไหนได้นะพันล้าน
ต้นถูกนะคะ
ได้ค่ะ
เฮงๆนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะอันนี้เป็นซองแรกของปีเลยนะคะ
กงสีฝ่าใส ขอให้ ร่ำรวย
ท่องไว้ทำไมฮะ
รับแต๊ะเอีย
<laughs> ทำกันบ้านเหรอคะ
ใช่
เย่ ขอบคุณนะคะเฮงๆตรุษจีนค่ะ และนี่ก็คือ เงินอั่งเปานะคะเดี๋ยวเราจะไปแบ่งใส่ซองกันวันนี้มันวันเที่ยวฉันก็เลยต้องมาเดินเที่ยวโยโทรมาแม่อยู่สยามเหรอหนูเห็นนะ แล้วก็เรียกฉันมานี่อุ้ย มันเปิดสแกนเลยระบบใหม่
สดไม่ได้นะเรา
ระบบใหม่เหรอพร้อมสแกนเหรอแต่ เราจะให้ง่ายๆได้เหรอคะ ใครพูดภาษาจีนได้บ้าง
你好，大家好，我叫尤其，我是泰国人，谢谢。
你好，我叫菲菲，我是泰国人。
<laughs> มันเหมือนกับที่ยายโยพูดเมื่อกี้เลย
ก็ขอให้พี่นัทเฮงๆร่ำรวยปีนี้ขายดีแบบ100 ล้านไปเลย
โอ้โหฮะพรีเซนเตอร์ดี
ขอพี่นัทเนี่ยปังๆยิ่งกว่าเดิม อันนี้100 ล้านอันนี้ก็ขอเป็นพันล้านค่ะพี่นัท แต่ที่มีคนใหม่
จีจีชีวิตห้องชายนะคะขอให้น้องๆเนี่ยสวยรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงปังๆต้อนรับตรุษจีนเมื่อกี้กดเงินให้อั่งเปาทุกคนอ่ะคือแสนกว่าบาท แล้วเราไม่ต้องให้อั่งเปาตัวเองหรอ
ให้สิให้ฉันด้วย ฉันไม่เอาเงิน
อ่านปากของฉันนะ เดี๋ยวมาดูดีกว่าเราซื้ออะไรเป็นอั่งเปาให้ตัวเอง
星途留几道伤，我所人美，最思相思断人肠，劳燕分飞。
หรือนี่คือคำตอบของอั่งเปาให้ตัวเอง
เข้ากันเลยเนี่ย
อันนี้ราคาน่ารักอยู่
ราคาน่ารักอยู่ที่
ประมาณ 49,000
น่ารักจริงๆด้วยครึ่งแสน ขอบคุณนะคะเจอกันค่ะเฮงๆนะคะ
เฮงๆค่ะ
โอ้โหรวมญาติเวอร์ โอ้โหเจ๊โก้ รับขวัญหลานเหรอเนี่ย
นั้นพี่ทูลไม่มาเหรอ
เอออีไม่ได้มาวันนี้
ทำไมไม่เข้ามาล่ะ
วันหยุดไงมาวันตรุษจีนมันหยุด
จะให้อั่งเปาไม่มาเลยโอ้ยเสียดายจัง
ซินเจียยุ่ยซินนี้หัวใจค่ะทุกคน เว้ วันนี้มันวันครอบครัว
แต่เมื่อไหร่เหรอ
กูเป็นคงจีนมาหาติ่งในเมืองไทย มีกระเป๋าส่งมาให้อาม่าด้วยเนี่ย
โอ้มันอยู่เป็นจริงๆมันอยู่เป็นจริง
เฮงอายุยืน เอาเป็นหมื่นหมื่นปีไหมหรือว่าเอาแค่พันปีพออ่ะหมื่นนี่เยอะกว่าพันนะอ่ะ โอเคอาม่าอยู่ไปเลยนะหมื่นปีพวกหนูไปกันก่อน คงจริงนี่เขาเอาส้มมาแลกกับอะไรนะ
แลกกับอั่งเปา
อั่งเปาตัวไก่
เดี๋ยว
อาม่าเอาให้ถูกนะอังนั้นมันใบเซียมซีหรือเปล่า
ไม่ใช่
ตองสวยด้วยนะ
เดี๋ยวไปนั่งก่อน
เฮ้ยทำไรอ่ะ เฮ้ย
ต่อ
โอ้โหเสีย
ฉันได้แหละ
เสียเดินแจกอั่งเปา ว้าล่ะ อ้าวซองเปล่าเนี่ยใครอ่ะ
ใครอ่ะเพื่อนค่ะ
ไอเดียนี้เพื่อนหรือผัว
เพื่อนบอกว่าเพื่อนชายเตะบอล
ป้าเชื่อไหม
เคยไปเห็นมันเตะบอลที่ไตนี่
เธอนางกีฬาสีปาก็โทรมาอีโก้ว่าเที่ยงคืนแล้วทำไมโก้ถึงไม่กลับบ้านอีโก้บอกเลยว่าซ้อมกีฬาสีอยู่ทำงานกิจกรรมโรงเรียนเหนื่อยมากตอนนี้ หลังจากที่วางโทรศัพท์ไปปุ๊บอะ ทุกคนนึกภาพนะอีโก้อะนอนบนสเก็ตบอร์ด แล้วเอามือไล่จับคุยใส่ และหนูอะสกีก็โก้พ่อมาพ่อมึงสิมาพ่อมึงมาหรอกฟ้าเดินมายืน อ๋อพ่อมา ด้วย
ลุ้นหน่อยวิ
พี่นายเอาไปเลยพี่นายกินเลย
สั่งใหม่เถอะมึงอ่ะมึงดูตัวเขาด้วยไม่ต้องถ่ายหรอกพี่นายกินในจาน แบบนี้ก็ดูไม่ดีเท่าไหร่
อ่ะสรุปผมก็เทหมดจริงๆนะ เราจะเริ่มแจกอั่งเปาแล้วนะคะไล่จากเด็กไปผู้ใหญ่กัน
ขออั่งเปาหน่อย
ไหนรักกันนั้นนะคะ รักเพราะอะไร
เขาก็ได้เอาเงินมาให้
อ้าวแล้วถ้าวันหนึ่งคนนั้นไม่มีเงินน่ะ รักอยู่แปลว่า ไหนเอาอวยพรหน่อยครับ
ที่เลียอยู่อีกสิ่งนี้พวกฉัน
อ่ะโอเค
ไม่ตาฉันแล้วหรอ ขอให้เฮงๆนะคะในปีวัวแกเกิดปีอะไรนะ
ปีมะแม่
ว้ายตายห่า
ทำไม
ปีนี้มันชง
ปีที่แล้วกูดูว่าชงแล้วนะ
ปีนี้ชงกว่าเดิมเอาไงล่ะ
เรามารู้เรื่องแบบนี้ได้ไงนะ
ฉันชอบอยู่แล้วสายมูอยู่แล้ว
ต้องเล่านึงว่าน้องโก้เขาชอบสายมูเตลูมากเขาจะศึกษาเรื่องแบบดวงดาวเรื่องเทพเรื่องเจ้ารู้หมด
เออใช่
อ่ะงั้นสมมติถ้าปีชงฉันต้องไปแก้ชงที่ไหน
วัดมังกรเล็งในยีไงเขาเรียกว่าที่สวดแก้ชงแล้วก็ปัดตัวเองชุดแก้ชงปัดตัวเอง
หรือว่าฉันทำรายการแบบเกี่ยวกับมูเตลูให้หล่อนเลยดีไหม
ที่สุดได้อยู่แล้ว
แบบของฉันเป็นแต่งหน้าก็เป็นสะบัดแปรง
เออแล้วถ้าสายมูล่ะสะบัดทู่
โอ้โหเต็มหน้าเลย อ่ะ
นี่ค่ะเฮงๆรวยๆนะคะ
แล้วพาฉันไปแก้ชงด้วยในรายการ
สะบัดทู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันพาแกไปเลยจบ
พรุ่งนี้ไม่เอาอีโก้ต้องวันนี้เดี๋ยวนี้
นี่ค่ะของคาริสมานะคะเป็นเครื่องรางนี่ฉันสั่งทำให้แกโดยเฉพาะเพราะว่าปีชง
อันนี้สำหรับคนเป็นชงเลยใช่ไหม
ท้าวเวสสุวรรณเขาแก้เรื่องนี้อยู่แล้วแก้ดวงไม่ดีดวงตกทั้งหลายกันพูดผีปีศาจกบอยู่แล้วแกเรื่องเงินแล้วก็เสน่ห์แกต้องการให้คนรักมีเสน่ห์มีเงินมีโชคลาภเงินดีๆ แฟนเชื่องนี่
โอ้ย
นี่ค่ะ สวยงาม
ก็คือมีท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มี
กบกินเดือนค่ะ
ปังปังเวลาเราเลือกผู้โชคดีต่างๆถ้าใครอยากเป็นผู้โชคดีเนี่ยต้องอ้อนเจแนทเฮงๆปังๆ
เจแนท
อุ้ย เอาซองเดิมกลับมาได้ไหม ลาเลงต่อไปพบการแสดงของ
谢谢你，谢谢我相信你们。
ไม่ได้คุ้มกับที่ให้เลยขโมยพรอะไรก็ไม่รู้คือจะบอกว่าการให้อั่งเปาอ่ะหลายคนจะเข้าใจว่าอุ้ยเป็นแบบอุ้ยต้องจ่ายต้องจ่ายแต่จริงๆไม่ใช่นะการให้อั่งเปาอ่ะเราให้เพราะว่าเราอ่ะได้รับเพราะว่าจริงๆเวลาเขาพูดว่าซินจีอยู่กี่ซิงนี้หัวใช้เราต้องฟังคำอวยพรก่อนแล้วค่อยให้
ขอให้หนูนะก้าวหน้าก้าวหน้าไม่เจ็บไม่จน
ขอให้ นะสุขภาพแข็งแรงนะลูกแล้วก็ร่ำร่ำรวยรวยเป็นเด็กดีตลอดชีวิต
เลยอันนี้ของปลาค่ะอันนี้ของหมา ท่องได้หรือยัง
ซินหนีไขว้เลิก
แล้วอีก
แล้วก็อะไรต่อ
ท่องบนรถมา10 ประโยค
ซินหนีไขว้เลิกวันซือยูอี
แปลว่า
โชคดีปีใหม่ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
มั่วหรือเปล่า
ไม่ว่า
อ่ะโอเคโอเค
เฮงๆรวยๆนะลูก ปังมากขึ้นนะลูกนะ
ได้ไหนยังไงคะแม่ค่ะ
จิงเจียอยู่อีสิ่งนี้พวกใช้ของลุงทั้งลุงชงรวม สิ่งที่เกียนคาง หนังเสียจอยจอยมา
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าให้คนรักเยอะๆ แล้วปีนี้ก็ได้เป็นพันล้าน
นับเลขเป็นไหม
เป็น
อันไหนลองนับสิคะ
9
ใช่เหรอ
7 8 9โอ้ตกเลข
เมื่อกี้คือความอบอุ่นแบบครอบครัวนะคะ แต่อั่งเปายังเหลือ ต่อไปนี้แหละ คือความสนุก เอาอั่งเปามาแจก ไหนลูกพีช พูดภาษาจีนเป็นไหม
但是都希望不要来，不要我当
ไม่รู้เรื่องเอาไป ไอ้แค่ อวยพรเป็นไหม
โอ้ยวันเป็นหนูเป็นลูกคนจีน
นะ
เปิด
กินน้ำก่อน
มาโรยมาแล้วนะ
ขอโทษนะคุณนัทครับ
พอแล้วปวดฉี่แล้ว
ว่าขอให้เลิกจงฉีหลายเยอะชื่อหัว
ขอโทษนะคะคุณนัทค่ะ
พี่ยังไม่หิว
我恩主热内寡有手แปลว่าขอให้มีผมที่หนาแข็งแรงสุขภาพดีหนีชูย่อโฉโยโสนอ
คุณนัทไม่อยากกินอะไรแล้วหรอ
ร่ำรวยเฮงเฮง
ฟังไว้
เหมือนมากเลยอะแพทริก
แพทริยา แพทริยามาแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
พอไหม
โอ้ยตายแล้วอีนะ กูนี่ซักซ้อมกับอีโตนะ
เอาไปเลยเอาไปเลย พอไหม
ตั้งนานนะทุกวันนี้ยังกินไอ้นมข้นกับน้ำเปล่ากันอยู่เลย
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันตรุษจีนนะคะเฮงๆปังๆนะคะผมลาแล้วบ๊ายบาย เอ๊ะ เหมือน โอ้ย ก็ตั้งแต่วันแรกที่ทำงานด้วยกันกับนางมาคือก็มีทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างแต่ก็คือมีความสุขเลยยังอยู่ตรงนี้
เพราะว่าวีเหมือนมือขวาเงินที่ได้ทุกวันนี้ไม่ได้เป็นเพราะนะคนเดียวเลยว่าทั้งมีผู้ช่วยดีๆมีทีมงานดีๆด้วยหนึ่งก็คือน้องวีเนาะก็เฮงๆปังๆนะคะ
ขอบคุณนะคะพี่นาที่เฮียปังขอให้งานพี่นาเยอะๆนะคะปีนี้เราก็ดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่าก็จริงๆก็เป็นห่วงสุขภาพนางเพราะว่านางทำงานทุกวันแม้แต่วันที่ไม่มีงานอ่ะนางก็ทำ
ขณะนี้ เป็นเวลา 1:15 พี่พลหนูถามคำเดียว
ครับ
พูดภาษาจีนเป็นไหม ซินอะไรนะคะ
เกียอะไรนะ
<laughs> อ่ะนี่นะคะพี่พลขอบคุณที่อยู่กับหนูตลอดเลยค่ะสวัสดีตรุษจีนค่ะขอบคุณค่ะ